สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับวิชาศิลปะป .สอง กับครู Beam อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาเป็นศิลปินรุ่นจิ๋วกันนะคะกับการวาดรูปพื้นฐานการวาดภาพคนนะคะ ในพื้นฐานการวาดภาพคนเนี่ยก็ จะต้องมี ทั้งรูปร่างของใบหน้าแล้วก็ลำตัวใช่ไหมคะในส่วนของรูปร่างของใบหน้านะคะถ้านักเรียนเนี่ยจะวาดภาพครอบครัวนักเรียนจำเป็นจะต้องวาดภาพคนให้ได้ก่อนถูกต้องไหมคะ การวาดภาพคนเนี่ยมันจะเริ่มจากการวาดเส้นให้เป็นภาพใบหน้าก่อน อย่างเช่นตัวอย่างนะคะรูปร่างต่อไปนี้ก็คือรูปวงกลม รูปไข่รูปสี่เหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมนะคะก็ล้วนแล้วแต่เป็นโครงร่างของใบหน้าคนนะคะเพราะว่าใบหน้าคนจริงๆเนี่ยก็จะเป็นรูปร่างที่ต่างกันนะดูในตัวอย่างนะคะอย่างเช่นนี่วงกลมก็จะได้เป็นรูปเด็กน้อยก็ได้ใช่ไหมคะวงรีก็จะเป็นผู้หญิงหน้าเรียวๆอ่ารูปไข่นะคะสี่เหลี่ยมวาดเป็น คุณพ่อคุณปู่คุณตาก็ได้สามเหลี่ยมก็วาดเป็นคุณแม่หน้าผอมๆเรียวๆสวยๆนะคะ แล้วก็ใบหน้าคนเนี่ยก็จะแสดงถึงเพศชายเพศหญิงด้วยนะคะต่อไปก็คือใบหน้าก็จะบอกอายุด้วยเช่นกันค่ะผู้คนที่นักเรียนเห็นเนี่ย ก็จะมีทั้งเด็กนะคะทั้งคนหนุ่มสาวทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนวัยชรานะคะดังนั้นนะคะ นักเรียนจำเป็นจะต้องวาดภาพให้ ใบหน้าเนี่ยแสดงถึงวัยต่างๆให้ได้นะคะในการวาดภาพคนการวาดแต่ละเส้นเนี่ยควรวาดที่เส้นง่ายๆนะคะอย่าให้มีความละเอียดมากเกินเพราะว่าจะทำให้มันดูยากแล้วก็ดูไม่สะอาดนะคะควรที่จะวาดภาพใบหน้าตามความรู้สึกของเราเองตัวตัวนักเรียนเองเลยความรู้สึกของนักเรียนนะคะแม้ว่ามันจะไม่สวยเนี่ยแต่มันก็จะดูดีแน่นอนเพราะมันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ความรู้สึกของเรานะคะ อ่ะในใบหน้าแล้วก็ ร่างกายนะคะเมื่อนักเรียนวาดภาพใบหน้าคนที่มีเอกลักษณ์ต่างๆแล้วเนี่ย ก็ จะทำให้มีความสมบูรณ์ด้วยการวาดลำตัวนะคะต้องวาดลำตัวให้ใบหน้าด้วยถึงจะเป็นคนที่สมบูรณ์เนาะการวาดภาพคนด้วยวิธีการแล้วก็ความเข้าใจของนักเรียนเองเนี่ยจะทำให้นักเรียนได้ผลงานเป็นการวาดที่ดีที่สุดของเราเพราะมันคืองานของเรา นะคะ อ่า ย้อนกลับไปก่อน ในส่วนของใบหน้าและร่างกายนะคะ ตอนที่เราได้ใบหน้าแล้ว เราก็เติมลำตัว เติมแขน เติมกางเกง เติมขา เติมเสื้อผ้า ลวดลายต่างๆนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามเนาะ อ่ะในส่วนของท่าทางนะคะที่หลากหลายเนี่ยในความเป็นจริงคนเราจะอยู่ไม่นิ่งเลยใช่ไหมคะ คนเราเนี่ยก็จะมีอิริยาบถท่าทางต่างๆกัน เช่น นั่ง นอน ยืน วิ่ง หรือว่าเดินเนาะ นักเรียนก็สามารถวาดภาพคนที่กำลังทำท่าทางต่างๆได้นะคะ ถ้านักเรียนจำท่าทางนั้นได้ ก็ ลองนึกว่า จะวาดอะไรดูเนาะ ไหนลองให้เดินอีกรอบสิ อ่ะดูนี่ อย่างเช่นคนที่กำลังนั่งอยู่ทำท่าหงอยๆ หน้าตาหงอยๆ คนนอนหลับเนี่ย อ่ะก็จะมีท่าทางประมาณนี้สีหน้าประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายท่าทางเลย ถ้าจำได้หรือว่านึกออกนะคะ แล้วก็ถ้านักเรียนกล้าที่จะวาดออกมาเนี่ย นักเรียนก็จะวาดได้ แม้ว่าภาพแรกของนักเรียนเนี่ยมันจะยังไม่ดียังไม่สวยยังไม่พอใจ แต่ว่าถ้าเราวาดไปเรื่อยๆนะคะ ภาพหลังๆมันจะต้องดีแน่นอนค่ะเด็กๆ อ่ะ ต่อไปก็คือแบบฝึกหัดสำหรับศิลปินรุ่นจิ๋วอย่างพวกเรานะคะ คุณครูจะให้พวกเราเนี่ยเติมใบหน้าแล้วก็ร่างกายให้กับ ทั้งสามรูปดังนี้นะคะ ก็คือวงกลมเนี่ย ในส่วนของวงกลมจะให้เป็นตัวของนักเรียนเอง สามเหลี่ยมจะให้เป็นคุณแม่ สี่เหลี่ยมจะให้เป็นคุณพ่อนะคะ นักเรียนจะสามารถวาดใบหน้าออกมาก็ได้ ถ้าย้อนกลับไปดูให้ย้อนกลับไปไหมลูก อ่ะเดี๋ยวย้อนกลับไปตรงในส่วนของใบหน้าเนาะ นักเรียนจำไว้นะลูก วงกลมให้เป็นรูปของนักเรียนเอง สามเหลี่ยมให้เป็นรูปคุณแม่ สี่เหลี่ยมให้เป็นคุณพ่อนะคะ แล้วก็ลองอ่ะเดี๋ยวลองกลับไป กลับไปในหน้านี้ นี่ รูปร่างของใบหน้า นักเรียนก็จะเห็นเลยเด็กน้อย ก็จะเป็นหน้าทรงกลมๆเนาะ ผู้หญิงก็จะเป็นสามเหลี่ยมถูกไหมคะ ผู้ชายก็จะเป็นสี่เหลี่ยม นักเรียนก็สามารถสามารถวาดลักษณะนี้ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวคุณครูจะ ส่งหน้านี้ให้ไว้ใน ลิงก์ที่แขวนนะคะ แล้วก็ใส่ไว้ในอัลบั้มของครูบีมเองนะคะ สำหรับรูปหน้านี้นะคะ เป็นโจทย์ให้พวกเรา โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ อย่าลืมทำส่งนะลูก ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ